สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดองกระเม็ด นะครับตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ นะครับ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะบ้านทาวน์โฮมหนึ่งชั้น นะครับ ซึ่งก็ด้านหน้าก็เป็นถนน นะครับเป็นถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ มีทางเข้าออกอย่างชัดเจน นะครับ พื้นที่ใช้สอยหรือว่าพื้นที่ นะครับที่ดินก็ ยี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับในตัวบ้านก็ เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ใน เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ราคาขายครั้งแรกนะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่ นะครับหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับ แต่ตอนนี้ลดราคา นะครับดั้มราคาลงมานะครับ จากหนึ่งล้านสองแสนบาทมาเป็น เก้าแสนห้าหมื่น บาท โอ้โห ราคานี้ถูกสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านหลังสวย นะครับ มีถึง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง และก็ที่จอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ ด้านหน้านะครับมาก็จะสังเกตง่ายๆ นะครับ ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เนี่ยถนนทางเข้าก็เป็นถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ซึ่งก็เนี่ย มาตรงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย มีเพื่อนบ้าน นะครับ เป็นบ้านลักษณะทาวน์โฮมนะครับ มี สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง แล้วก็มีที่จอดรถเนี่ยตรงนี้แหละครับ เนี่ยที่จอดรถอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ย พื้นที่นะครับเป็น เหมาะที่จะมาทำเกี่ยวกับเนี่ยปลูกปลูกพืชนะครับ อาจจะปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้สวยงามหรือมาหรือมาเกี่ยวกับเนี่ยปลูกเกี่ยวกับ พืชผักสวนครัวอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ทำให้บรรยากาศนี่โอ้โหน่าสนใจ นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ได้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งรถยนต์ นะครับเนี่ยจอดตรงนี้เลยนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนบันไดก็ หนึ่ง สอง สามนะครับสามขั้น นะครับ ความสูงจากพื้นดินไปเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เนี่ยขึ้นไปก็จะเป็นระเบียง นะครับ เป็นระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ มีเก้าอี้ อ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่ในเขตเทศบาล นะครับเมืองสุรินทร์เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสถานที่ นะครับสำคัญสำคัญเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นสถานศึกษานะครับ เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงแรม นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ราชการจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆนะครับสำหรับ ทุกๆท่านที่กำลังมองหา นะครับบ้านพักนะครับ ให้กับลูกนะครับลูกๆหลานๆที่จะมาศึกษาต่อนะครับเรียนอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ แล้วก็นี่เข้าไปข้างในก็จะเป็นเนี่ย นะครับเป็นห้องห้องโถงขนาดใหญ่นะครับปูด้วยไม้ปาเก้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปด้านในก็จะมี นะครับก็จะมีห้องนอนนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นี่เพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆนะครับสวยงามนะครับเย็นตา สบายใจนะครับมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องแรกก่อนนะครับ เป็นห้องนอน นะครับห้องนอน นะครับเป็นห้องแรกเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยกว้างขวางเลยนะครับ มีทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ เนี่ยอยู่แล้วปลอดภัยนะครับ มีฝ้าเพดงเพดาน นะครับสะอาดสะอ้านนะครับแสงสว่างนี่โอ้โห นะครับแล้วก็มาตรงกลางก็จะเป็นเนี่ยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ สุขภัณฑ์ห้องน้ำก็มีครบเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านจะมาเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างก็นะครับตามความ ชอบก็แล้วกันนะครับเนี่ยถังน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ น้ำประปาก็เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำประปาที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็นี่ห้องนอนห้องที่สองตัวนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองนี่ก็จะติด air condition นะครับเนี่ยเครื่องนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แถมให้นะครับ แถม air condition หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มาทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้ นะครับด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้มานะครับแล้วก็เดินไปข้างหลังอีกก็ จะเป็นนะครับ ห้องซักล้างนะครับ ซึ่งก็เนี่ยผมจะเปิดประตูด้านหลังเข้าไปนะครับก็จะมีบันได นะครับลงไป ประมาณห้าขั้นด้วยกันนะครับเนี่ย บริเวณข้างด้านล่างนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับตรงนี้ นะครับเราก็จะมาใช้เป็นพื้นที่ซักผ้า นะครับตากผ้านะครับได้หมดเลยนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็อย่างนี้พื้นที่นะครับตรงนี้ นะครับส่วน การติด air condition ก็นี่เครื่องติดแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ติดไว้ด้านนอกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเป็นบันไดขึ้นนะครับ ซึ่ง นะครับพื้นที่ นะครับของที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับก็รวมแล้วยี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับบ้านหลังนี้รวมแล้วเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่กว้างขวางนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็สำหรับสถานที่นะครับที่มีความสำคัญ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้นะครับโอ้สะดวกเหลือเกินนะครับ ก็จะมีใกล้ที่สุดเลยก็คือโรงเรียนเทศบาลสอง นะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับสิรินธร นะครับโรงเรียนสุรวิทยาคารเป็นโรงเรียนนะครับในจังหวัดสุรินทร์ที่ นะครับมีชื่อเสียง นะครับใครๆก็อยากให้ลูกมาเรียนที่นี่เพราะว่าเป็นโรงเรียนคุณภาพของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็โรงเรียน นะครับที่อยู่ใกล้อีกก็คือโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์นะครับ แล้วก็โรงเรียนเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ยังมีวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ วิทยาลัยนะครับอาชีวศึกษาสุรินทร์นะครับ แล้วก็ยังมีวิทยาลัยพยาบาลสุรินทร์นะครับ โรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับโรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับโรงพยาบาลประจำศูนย์จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาล นะครับรวมแพทย์หมออนันต์เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ที่ นะครับทำการรักษา นะครับด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ยังมีโรงแรมทองธารินนะครับเป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะครับจังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีสำนักงาน นะครับการเลือกตั้งกกตจังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ใกล้ๆอีกเช่นกัน นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีตลาดนะครับตลาดน้อย นะครับเพราะฉะนั้นจับ จ่ายใช้สอยนี่ก็ง่ายๆเลยครับ นอกจาก เกี่ยวกับสถานศึกษาอยู่ใกล้ๆแล้วยังมีห้าง สรรพสินค้านะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี นะครับสาขาสุรินทร์ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสจังหวัดสุรินทร์นะครับห้างสรรพสินค้าไมโคร นะครับสาขาจังหวัดสุรินทร์นะครับ ห้างสรรพสินค้านะครับโรบินสันสาขาสุรินทร์ นะครับแล้วก็ยังมีไทยวัสดุ นะครับดูโฮมโอ้โหอลังการงานสร้าง นะครับบ้านหลังนี้ขายครั้งแรกนะครับเปิดตัวครั้งแรกนี่หนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับตอนนี้เจ้าของบอกว่าลดราคาอยากขายจริงๆนะครับ จากหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับมาเป็น เก้าแสนห้าหมื่นบาทโอ้โห ราคาเนี่ยนะครับถูกแบบสุดๆเลยนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดองกระเม็ดนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับซึ่งก็อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับสถานศึกษา นะครับบ้านหลังนี้เหมาะที่จะซื้อเพื่อนะครับให้ลูกให้หลาน นะครับได้มาพักอาศัย นะครับเพื่อที่จะอยู่ใกล้ๆสถานศึกษานี่ไปมาสะดวกนะครับ หรือต้องการที่จะซื้อเพื่อไว้เก็งกำไร นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับหรือซื้อเอาไว้เพื่อ นะครับเปิดให้บริการให้เช่าโอ้โห นะครับอันนี้ก็ใช่เลยนะครับตอบโจทย์ได้ทุกคำถามนะครับ ค่าเช่านะครับในแต่ละเดือนก็นะครับอยู่ที่ประมาณเดือนละ นะครับสี่ สี่ถึงห้าพันบาทครับต่อเดือนนะครับเพราะว่าห้องที่อยู่ใกล้ๆเขาก็จะให้บริการนะครับแล้วก็เนี่ยอาคารที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย นะครับติดกับอพาร์ตเมนต์นะครับโอ้ นะครับบรรยากาศเงียบสงบนะครับ <laughs> อยู่สบายมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองเลยครับ อยู่ใกล้ๆสถานศึกษาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์อดีลาก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของบ้านนะครับใจดีใจดีนะครับติดต่อให้ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ